เราก็มาเจอคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
พวงจิตค่ะ
พวงใหญ่หรือพวงเล็ก <laughs> คุณแม่ขาหนูมีแพ็กเกจให้คุณแม่เลือกก่อนแต่งหน้า จ่ายเพิ่ม 5,000 หรือแต่งหน้าเงียบๆ จ่ายเพิ่ม 10,000 หนูจะแต่งหน้าให้คุณแม่เสร็จภายใน 15 นาที จ่าย 15,000 เจ้าสาวร้องไห้เลยค่ะ
เหรอ
สวยกว่าเจ้าสาว
เออ
จ่าย 20,000 ทั้งเจ้าสาวและแม่เจ้าสาวร้องไห้เลยค่ะ คุณแม่อยากได้ยังไงดีคะ
อย่าไปทารุณเขาเลย
คุณแม่เราเป็นคนดีนะคะ
MadamPam เป็นคนเลว <laughs> อาจารย์หนูไม่ใช่หนูกันภัยนะคะ อาจารย์หนูเกตเกล้าบอกว่าแต่งกับ MadamPam มาถูกแล้ว เพราะคนอื่นอะแพง ขอ request
อ่า
เป็นเด็กกายมึงติด hairpiece แล้วถักเปียสองข้าง แล้วติดสติกเกอร์ให้คุณแม่ก่อนนะคะหลับตาค่ะ
ตาไม่หนาไปเนาะ
อ๋อ เรื่องของคุณแม่ค่ะ เราจะติดสติกเกอร์เพื่อเน้นความกระชับและตึงค่ะ
อ่า
ขนตาไม่มีด้วย
อ๋อหนูแถมให้ค่ะรวมในแพ็กเกจแล้วตาเนี่ยจะได้ไม่หย่อนจำนวนชั้นเนี่ยจะได้ลดลงดูสิคะชัดเจน
ติดแล้วจำนวนชั้นลดลงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ทำไมไม่ติดที่พุงตัวเองล่ะจ๊ะ
นม 60,000 130,000มึงใช้อยู่คนเดียวกรุณาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของกูด้วยค่ะ1แพ็ค300 บาทนะคะใครอยากได้ก็สั่งซื้อมาทาง inbox นะคะจะไม่รับขายทางโทรศัพท์ค่ะเพราะดิฉันไม่ใช่1900 1900นะคะ คิ้วคุณแม่เนี่ยค่อนข้างมีปัญหาคิ้วก็เลยค่อนข้างตกเราใช้รองพื้นเนี่ยล็อกไปก่อนแล้วเราวาดทรงใหม่ถ้าเกิดว่าผิวหนังหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็ดึงให้ตึงขึ้นมานิดหนึ่งแต่ไม่ต้องดึงถึงหูนะคะเดี๋ยวหูแม่ตึงค่ะ เดี๋ยวไปงานแล้วหูดับเขียนเฉียงออกมา45องศาแล้วหน้าคุณแม่ก็จะดูเด็กลงเมื่อวานไปงานค่ะใส่ซอง 3,000 งานญาติคุณเนี่ยแหละค่ะพระสวดเสร็จแล้วผัวกูบอกว่า
ไปงานอะไรคะ อ่า ว่า
เธอบอกพระได้ไหม
ว่า
ให้สวดอีกรอบหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
ก็ไปสายไงไม่ทันฟังพระสวดหลวงพี่คะเดี๋ยวหนูยื่นซองให้500แล้วก็เดี๋ยวหนูรีวิววัดให้ค่ะสวดให้อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ดีหลวงพี่ไม่พูดด้วย
ว่า
หลวงพี่บอกอ่ะบอกนะถ้าเกิดติดต่อมาจาก MadamPam ลด 30%
ไม่ หลวงพี่บอกว่าอ๋อคิดเพิ่มค่ะขอถังสังฆทานแล้วก็พัดลม1ตัว
เออ ค่ะคุณผู้ชมคะฟังต่อใน The Good ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสอบถามคนรอบด้านเป็นไงบ้างคะสวยไหมคะ
สวยค่ะ
กับหน้าเดิมไหนดีกว่าคะ ถือกระจกแล้วดูเอาเองค่ะ
โอ้สวยค่ะ
ชอบไหมคะถ้าไม่ชอบให้ไปล้างหน้าเลยค่ะ
มา เรื่องอะไรล่ะคะ
เดี๋ยวอะไรล่ะคุณแม่บอกขอเด็กๆตอนแรกจะถักเปียให้สองข้างเปลืองวิก
มาแล้วนี่
นี่ตาต่อคุณข้างเดี๋ยวไอ้ตัวที่ติดสติ๊กเกอร์ไปลงไปได้เลยติดไปละ
โอ้
เอาพูดเร็ว
เดี๋ยวช่วยเติมไปตรงนี้แต่บ้าน
อ่า
ขอของแถมกูแล้วค่ะ
คนบ้านเดียวกัน
เออ
รับญาติกับ คุณแม่
เดี๋ยวไปเอาชุดมาก่อนแล้วถามคุณมาดามหน่อยจะ
พอสวยแล้วเริ่มแล้วค่ะอันนี้เนี่ยเป็นของสมน้ำหน้าคุณให้คุณแม่ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าซื้อสกอตเทปไปแล้ว300 บาท ติดไปเนี่ยไม่รู้ไปวางไว้ไหนแล้วสรุปคือผัวแอบเอาไปใช้ค่ะดังนั้นเราก็จะแถมติดให้คุณแม่นิดนึงเดี๋ยวติดแล้วก็จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้เป็น case study ค่ะส่วนฝั่งนู้นก็จะเอาชุดจะมาอวดนะคะ
นะ <laughs>
ก็เราอยู่สงขลาล่ะ
อ่า
คุณลุงมันปลดเกษียณแล้ว
ลุงเกษียณแล้วใช่ไหมคะลุงมีเมียกี่คนคะ
ใช่ คนเดียว
คนเดียว
นี่ก็ลูกสาวยันไปอ่ะ
อ๋อโรซ่าถังเพเลยอ๋อ นี่หลานแล้ว
อ๋อ
โอ้ยสวยเป็นสาวแล้ว
ผู้หญิงครอบครัวนี้สวยทั้งครอบครัวเลย
ต้องหาผัวตาโตๆ ตาไม่สวยใช่ไหม
ต้องหาผัวตาโตโตไข่เล็กไม่พือ
ปลื้มไหมครับแม่
อะไรคะ
แอปหูตึงทันทีนะ ยกหนังตามานิดนึงแล้วก็แปะค่ะสวยไม่สวยก็อยู่ที่เวรที่กรรมที่ทำมานะคะ
อยู่ที่ฝีมือช่างด้วยค่ะ
ลืมตาค่ะถ้าอยากสวยกว่านี้ก็จ้างค่ะ นะคะดูความแตกต่างเล็กน้อยถึงปานกลางก็ขึ้นมาแล้วแม่รับกี่แผงคะ
กี่แพ้ก็ได้
กี่แผงก็ได้หวานแต่ไม่โอนตัง
คนตาย
สำหรับผู้ใหญ่ที่หนังตาตกเนี่ยหลายคนบอกว่าเอาเป็นตาข่ายสิจะได้เนียนๆเนียนๆแต่มึง
เอาไม่อยู่
ดูลูกค้าด้วยค่ะตาเหี่ยวขนาดนี้
เฮ้ย
เราไม่ได้ไปทำตาไง
ดูสิเห็นไหมตาโตขึ้นเลยคืนนี้คุณแม่โดนเยเย่มาลุโกะ
อ๋อ ถามสิคุณแม่ลูกกี่คน
5 คน
โอ้
โอ้
คุณพ่อเก่งค่ะ
ไม่คุณแม่ใช้ไดเกียวค่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยแขกเริ่มมากันแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่ไปรับแขกก่อนแต่ว่าจะได้ซองหรือไม่ได้ซองค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะเพราะแม่ยังจำหน้าตัวเองไม่ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกสาวทำ โชว์หน่อยไอ้ผมไม่ได้เหนียว